อย่าลืมกดติดตามช่อง Wisdom for Dominion เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่เกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยีและการรีวิวสุดล้ำ Raptor คือหนึ่งในรถกระบะสมรรถนะสูงที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดและต้องการความแรงในทุกสภาพถนน ด้วยรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและการออกแบบที่ดุดัน Raptor จึงไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นเครื่องจักรที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง ด้านขุมพลัง Raptor มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาดใหญ่แบบ วี หก หรือ วี แปด Turbo คู่ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกซึ่งให้กำลังมหาศาลและแรงบิดที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับการลากจูงหรือการขับในเส้นทางทุรกันดาร ระบบช่วงล่างแบบ Fox Racing Shock ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกระแทกจากทางขรุขระได้อย่างยอดเยี่ยม เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารถูกตกแต่งอย่างหรูหราและล้ำสมัย มีฟีเจอร์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบเสียงคุณภาพสูงระบบนำทาง จี พี เอส ระบบช่วยจอดและระบบความปลอดภัยขั้นสูงเช่นระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน นอกจากนี้ Raptor ยังมีดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดกระจังหน้าขนาดใหญ่กันชนดีไซน์พิเศษและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถ ฟังก์ชันต่างๆ ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกเมือง สรุปแล้ว Raptor เป็นรถกระบะที่รวมทุกองค์ประกอบทั้งพละกำลัง ความสะดวกสบายความปลอดภัยและดีไซน์ที่ลงตัวไว้ในคันเดียว หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมลุยทุกเส้นทางและไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัดใดๆ นี่คือทางเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม